ฤดูกาลนี้นะครับดูแล้วนะครับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะรุ่งแล้วนะครับฉะนั้นต้องหาสักทีมหนึ่งเชียร์นะครับแน่นอนครับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปณเวลานี้ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมโคตรๆเลยนะครับนั่นก็คือสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้ทีมจิ้งจอกสยามที่มีคนไทยของเราเป็นเจ้าของนะครับ ย้อนกลับไปดูผลงานนะครับของทีมอย่างเลสเตอร์ในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปแล้วสิบสี่เกมนะครับเลสเตอร์ชนะคู่แข่งไปสิบสามนัดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและสถิติในการยิงประตูใส่คู่แข่งตอนนี้ยิงไปยี่สิบเก้าลูกเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่แปดลูกเท่านั้นนะครับนับเฉพาะทีมในแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนนี้เลสเตอร์เป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดและก็เป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดด้วยนะครับผลงานการเล่นถือว่าน่าเชียร์มากๆและโอกาสในการเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าผมมองว่าถึงแม้ว่าจะเล่นมาแค่สิบสี่เกมนะครับแต่ตอนนี้ถือว่าเส้นทางสดใสมากสำหรับทีมอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็มีโปรแกรมลงเตะด้วยก็จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับของแชมเปี้ยนชิพในคืนวันศุกร์คืนนี้ในเวลาตีสามตรงครับเลสเตอร์ครับวันนี้จะเปิด King Power Stadium ครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างลีดยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งร่วงจากพรีเมียร์ลีกมาเหมือนกันนะครับซึ่งลีดตอนนี้อยู่อันดับที่สามของตารางด้วยสำหรับผลงานของลีดยูไนเต็ดนะครับผลงานก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นลีดเองห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมแชมเปี้ยนชิพนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับห้าเกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปสี่นัดแล้วก็แพ้คู่แข่งไปหนึ่งเกมนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถิติในการออกไปเยือนลีดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสี่เกมหลังสุดลีดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆของทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ให้จับตามองนักเตะอย่างดิวบิวดี้ฮอลเลยครับแดนกลางที่ฤดูกาลนี้ผลงานโคตรสุดเตนครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปห้าลูกครับแล้วก็ทำไปอีกหกแอสซิสต์ด้วยกันนะครับดิวบิลลี่ฮอลฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นนักเตะ number one ของเลสเตอร์ซิตี้เลยนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆครับวันนี้ก็จะนำทัพโดยนักเตะอย่างแฮร์รี่วิงนะครับนักเตะอย่างพวกทางฝั่งของมาวีดีดี้นะครับในตำแหน่งเกมรุกครับมีอีเฮียนาโชฤดูกาลนี้ก็ซัดไปแล้วห้าประตูด้วยกันเกมรับนะครับก็มีทางวอลฟาสนะครับยานิกเวสเตอร์การ์ดริคาโดเปเรล่านะครับส่วนแบ็คขวานะครับก็เป็นทางเจมส์จัสตินนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางเฮอร์มันเซนนะครับโดยรวมถือว่าฟอร์มการเล่นของเลสเตอร์ฤดูกาลนี้เป็นทีมที่น่าเชียร์สุดๆเลยครับแล้ววันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมอย่างลีดยูไนเต็ดด้วยก็น่าจะสู้กันมันอย่างแน่นอนเลยครับแล้วก็คู่นี้นะครับสถิติ head to head ย้อนหลังนะครับกลับไปดูสี่เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอมาทุกรายการครับปรากฏว่าเลสเตอร์ไม่แพ้กับลีดเลยแม้แต่เกมเดียวครับชนะไปสองนะครับแล้วก็เสมอไปสองไม่แพ้เลยครับดังนั้นเกมนี้ครับเลสเตอร์เล่นในบ้านผมก็เชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ผลงานการเล่นดีทั้งเกมรุกดีทั้งเกมรับแบบนี้นะครับดังนั้นเกมนี้เล่นในบ้านที่ King Power Stadium เกมนี้เลสเตอร์ไม่น่าจะแพ้อย่างแน่นอนเลยครับแล้วก็เชื่อว่าคืนนี้มีโอกาสสูงมากๆที่เลสเตอร์จะเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองที่ King Power Stadium ครับยังไงคืนนี้ก็ติดตามเชียร์เลสเตอร์กันด้วยนะครับในเวลาตีสามตรงครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเลสเตอร์ซิตี้ครับฤดูกาลนี้ได้ดูกันหรือเปล่านะครับและคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้คืนนี้จะสามารถชนะลีดได้ไหมแล้วคิดว่าฤดูกาลนี้เลสเตอร์จะสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมจิ้งจอกสยามครับ